สวัสดีครับ พบกับ Newsmania อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้เช่นเคยครับ เราก็จะมาพูดถึงความขัดแย้งระหว่างไทยกับกัมพูชาหรือเขมรซึ่งโดยหลักๆแล้วก็พอสรุปได้นะครับว่าที่เขาทำอย่างเงี้ยเขาอยากจะแย่งชื่อเสียง แย่งความดังจากไทยให้ไปอยู่ที่เขาบ้าง เพราะว่าอะไรหลาย ๆ อย่างของไทยเนี่ยชาวต่างชาติรู้จักแล้วก็เดินทางมา <laughs> ไม่ว่าจะเป็นสถานที่นะครับก็เดินทางมาเที่ยวชุดสวยแหมก็อยากจะเดินทางมาใส่ชุดสักนิดนึงชุดไทยหรืออะไรต่างๆ อาหารไทยนี่ขึ้นชื่อเลยมาเนี่ยเป็นต้องกินกินกินโอ้โหกินขนมชุดนักเรียนนู่นนี่นั่น การต่อสู้ศิลปะแม่ไม้มวยไทยอะไรต่างๆ ทุกอย่างเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่ทำให้นักเดินทางนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติมีจุดหมายปลายทางอยู่ที่ไทยนะครับก็มาลงทำให้เขาอาจจะอยากอิจฉาก็เคลมทุกอย่างเหมือนกัน โดยเฉพาะประเด็นเรื่องของชุดไทยเนี่ยร้อนแรงมากๆ แล้วก็มีอย่างต่อเนื่องอ่าเขาก็คงจะเสพละครเราเยอะไปนะครับแหมมันก็แบบมันก็คงจะแบบเป็นอะไรที่อินแหมอย่าว่าแต่ชาวเขมรเลย คนไทยดูตอนนั้นก็ชอบชื่นชอบใส่แล้วจะเหลือเหรอสำหรับเขมรนะครับ ยิ่งแบบโดนกล่อมง่ายๆอยู่นี่แหละครับผมอิทธิพลทำให้เขาเอาอีกแล้ว <laughs> มีคอลเลกชันใหม่อีกแล้วนะครับ ออกคอลเลกชันใหม่เรื่อยๆ คือเดี๋ยวคนนู้นใส่บ้างคนนั้นใส่บ้างส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกคนดังบ้างเป็นอ่าเป็นเรียกว่าเป็นนางงามบ้างเป็นอินฟลูเอนเซอร์บ้าง หรือเป็นเซเลบริตี้บ้างอะไรต่างๆ นี่ก็เอาอีกแล้วครับ เอามาแต่งอะไรยังไงก็ไม่ทราบ โอ้โห แล้วก็เคลมเต็มตัวดังนั้น เราต้องบอกนิดนึงต้องใส่ digital footprint บ้างว่าเนี่ยเป็นชุดไทยนะเนี่ยสาวเขมรใส่ชุดไทยอ่าแล้วก็มาถ่ายรูปที่ตรงนครวัดแหมก็เรียกว่าแสบจริง ๆ แล้วให้ดูการแต่งนะครับ แต่งอะไรก็ไม่ทราบชุดก็เนี่ย <laughs> ก็ประมาณนี้เริ่มพยายามแต่งให้เหมือนไทยจริงๆเขาก็แต่งแบบไทยๆตั้งแต่แรกแต่โดนแต่พอพอโดนว่านะครับ ก็มีการประยุกต์บ้างให้เปลี่ยนบ้างนู่นนี่นั่น แล้วก็อาจจะมีพยายามใส่อะไรที่มันแบบแหมก็ก็ชัดเจนนะครับว่าเป็นของไทย <laughs> อาจจะมีแตกต่างกันบ้างในรายละเอียดเล็ก ๆ น้อยๆแต่ว่าก็ชัดเจนเขาก็อ้างเรื่อยๆแหละอืมซึ่งแน่นอนว่าถ้าเกิดว่าเราอ้างอิงกันตามไทม์ไลน์เลย สมัยก่อนเขาก็ไม่มีอย่างนี้นะครับ เนี่ยครับต้องบอกว่าแสบมากๆ ดูใส่คอลเลกชันใหม่มาอีกแล้วครับ คือสารตั้งต้นมันผิดเนี่ยมันก็ผิดทุกคนเลยผิดหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอินฟลูเอนเซอร์หรืออะไรเนี่ยทำมาผิดๆพวกคนที่มาหลงเชื่อหรืออะไรก็ผิดๆผิดเหมือนกันหมด ทั้งทั้งที่บางคนอาจจะรู้อยู่แก่ใจด้วยซ้ำว่าจริงๆ ย้อนไป สิบยี่สิบ ปีเขาไม่มีอย่างนี้นะ ดูนะครับ ใส่กันจนแบบจนหลงหลงแล้วก็สะกดจิตตัวเองกันไปนะครับ หลงละเมอคิดว่าอันนี้เป็นของตัวเองจริง ๆ ได้อยากได้ของเราไปหมดเลยอพอได้มาแล้วก็ไม่ให้เครดิตเราด้วย บอกว่าเป็นของของตัวเอง ก็ล่าสุดอย่างที่ทราบนะครับว่าเรือเนี่ยก็ทำออกมา <laughs> พยายามจะทำแบบมีเรือพระราชพิธีบ้าง ถ้ารำก็รำได้แค่นี้นะครับรำแล้วก็โยกซ้ายโยกขวารำสลับมือซ้ายขวาไม่ได้ไม่สามารถต่อท่าได้แบบของไทยนี่ครับ คนเขมรของแท้เลย ชอบเลียนแบบแต่ว่าชุดนี้ไม่ใช่นะครับ ชุดนี้คือก๊อปปี้เรา ครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากครับที่รับชมรับฟัง ใครมีคอมเมนต์ติชมอะไรก็สามารถเมนไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ